เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยหนึ่งในเป้าหมายสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา อย่างทางไรอัน กราเวนเบิร์ช มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันก่อนเลย เมื่อมันมีการยืนยันจากนักข่าวที่น่าเชื่อถือหลายท่านว่ากราเวนเบิร์ชคือเป้าหมายการเสริมทัพลำดับต้นๆของทีมเราแต่อุปสรรคใหญ่ของดีลนี้ก็คือการที่บาเยิร์นมิวนิกไม่มีความคิดจะปล่อยตัวเขาออกมา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากอัลเฟโด เปดุลล่านักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ปีศาจแดงดำเอซีมิลานก็หันมาให้ความสนใจในตัวนักเตะด้วยอีกราย หลังจากพวกเขากำลังจะเสียทางซานโดโตนาลีมิดฟิลด์คนสำคัญไปให้กับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสนนราคามหาศาลถึง 60 ล้านปอนด์ทำให้มองกราเวนเบิร์ชเป็นตัวตายตัวแทนที่เหมาะสม เอซีมิลานกำลังมองหามิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งเข้ามาร่วมทีมนะเปดุลล่ากล่าว สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพวกเขามีการวิเคราะห์กันอย่างจริงจังในตัวของไรอัน กราเวนเบิร์ชซึ่งเกิดเมื่อปี 2022 และมีสัญญาระยะยาวกับทางบาเยิร์นมิวนิกไปจนกระทั่งปี 2027 กราเวนเบิร์ชเองได้รับความสนใจจากทางลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ด้วยแต่จนถึงตอนนี้บาเยิร์นยังคงไม่ยอมยกธงขาวในการรั้งตัวเขา นอกจากนี้กราเวนเบิร์ชยังลงเล่นได้ทั้งในระบบมิดฟิลด์แบบ 2 คนและ 3 คน เขาถูกประเมินมูลค่าเอาไว้สูงเกินกว่า 35 ล้านปอนด์ ทีมวิเคราะห์ข้อมูลของเอซีมิลานทราบในเรื่องนั้นดีและมันจะต้องเสียสละครั้งสำคัญเพื่อให้ได้ตัวเขาแต่จากสิ่งที่เราเข้าใจจุดยืนของบาเยิร์นณเวลานี้ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ถึงเรื่องโปรแกรมการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นของทีมเราเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง เมื่อทีมของเราจะเรียกนักเตะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมก่อนที่บรรดาแข้งระดับทีมชาติจะตามมาสมทบเป็นล็อตที่ 2 ในวันที่ 11 กรกฎาคม ขณะเดียวกันเราก็มีการประกาศโปรแกรมการอุ่นเครื่องในช่วงเดือนกรกฎาคมต่อเนื่องถึงช่วงเดือนสิงหาคมออกมาเป็นที่เรียบร้อยได้เริ่มต้นโปรแกรมนัดแรกในการพบกับทางคาร์สลูในวันที่ 19 กรกฎาคมเมื่อทีมของเยอร์เกนคล็อปจะบุกไปเยือนที่สนาม BB Bank Stadium ในประเทศเยอรมันก่อนจะมีโปรแกรมต่อเนื่องกันในอีก 5 วันให้หลัง ทว่าคราวนี้จะเป็นการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องในสนามปิดพบกับทางแกรเทอร์เฟือร์ดในวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งจะเป็นการลงเล่นเกมสุดท้ายของการเก็บตัวฝึกซ้อมที่เมืองเบียร์อีกด้วย จากนั้นยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ก็จะออกเดินทางไปทัวร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อนบ้านของเรานั่นเอง ซึ่งทางลิเวอร์พูลจะลงฟาดแข้งกับทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเพิ่งจะตกชั้นจากเวทีพรีเมียร์ลีกไปแบบสดๆร้อนๆในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาที่สนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์ในวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่สนามเดียวกันในวันที่ 2 สิงหาคม ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราได้เจอกับอดีตสตาร์ดังของทีมอย่างทางซาดิโอมาเน่ที่เพิ่งจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวที่เราติดตามกันมาอย่างใจจดใจจ่อมากที่สุดตลอดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมากับดีลการคว้าตัวโดมินิค โซบอสไลมิดฟิลด์ตัวเทพมาจากอาร์เบ ไลป์ซิก ก่อนหน้านี้มันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลตกลงยอมจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาของนักเตะที่ตัวเลข 70 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 60 ล้านปอนด์ตามที่ระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับอาร์เบ ไลป์ซิกทัน deadline ของเงื่อนไขดังกล่าวที่เพิ่งสิ้นสุดลงไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมาเมื่อทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้เปิดเผยคลิปภาพขณะที่ทางโซบอสไลเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมา landing ในเมืองลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ซึ่งยืนยันด้วยภาพเคลื่อนไหวเป็นเวลาราว 30 วินาทีตั้งแต่ตอนที่เขาลงจากเครื่องบินดังกล่าวไปขึ้นรถยนต์ที่สโมสรนำมารับตัวเพื่อไปเข้ารับการตรวจร่างกาย เรื่องดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันอีกทางหนึ่งจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะที่ก็ได้ใช้ Twitter ส่วนตัวของเขาออกมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าโซบอสไลได้เข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมของเราและการย้ายทีมก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนจะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการตามมา การดำเนินการหลักสำหรับการตรวจร่างกายของทางโดมินิค โซบอสไลกับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์กำลังดำเนินไปนะโรมาโนทวีต กระบวนการก็เดินหน้าไปตามลำดับอย่างที่มันควรจะเป็น จากนั้นเขาจะได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการต่อไปในตอนนี้มันก็แค่ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่โดมินิกจะได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทางลิเวอร์พูล ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ยังคงอยู่กับประเด็นความคืบหน้าในการคว้าตัวโดมินิค โซบอสไลอีกเช่นเดียวกัน ต่อเนื่องจากข่าวก่อนหน้านี้ เมื่อมันก็มีการอัปเดตออกมาต่อเนื่องจากบรรดานักข่าวที่น่าเชื่อถือทั้งหลายว่าการตรวจร่างกายของเขาได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วแบบไม่มีปัญหาใดๆ ไล่มาตั้งแต่ทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้ของแดนผู้ดี หากเพื่อนๆจำกันได้เขาคือคนแรกที่ออกมาเปิดเผยเรื่องความสนใจในตัวโซบอสไลสำหรับทีมของเราและครั้งนี้เขาก็ยืนยันว่ามันจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของนักเตะภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ลิเวอร์พูลเตรียมปิดดีลคว้าตัวโดมินิค โซบอสไลมาจากอาร์เบ ไลป์ซิกการตรวจร่างกายได้เสร็จสิ้นไปแล้วดาวเตะวัย 22 ปีจะเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกันออนสตีนทวีต ลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่ 70 ล้านยูโรหรือราว 60 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของดาวเตะทีมชาติฮังการีทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีและจะมีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ออนสตีนเท่านั้นแม้แต่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าต่อเนื่องในประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าโซบอสไลได้เซ็นสัญญากับทีมของเราไปแล้ว โดมินิค โซบอสไลเพิ่งจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการไปโรมาโนทวีต เขาจะกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยสัญญาระยะยาวไปจนกระทั่งเดือนมิถุนายนของปี 2028 โดยไม่มีการใส่เงื่อนไข ค่าฉีกสัญญาได้ถูกลั่นไกไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วการตรวจร่างกายก็เสร็จสิ้นไปด้วยดี Here we go ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ทุกอย่างได้รับการยืนยัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์พิเศษของทางเกอร์ฮาร์ต สตูเบอร์อดีตเจ้านายเก่าของโดมินิค โซบาสไลสมัยที่เขายังลงเล่นให้กับทางรีเฟอริงและเรดบูลซัลซ์บวกที่ก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงระหว่างการออกรายการ The Red Men TV เลยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะได้สุดยอดนักเตะมากพรสวรรค์ไปร่วมทีมแอนฟิลด์ ผมเคยผ่านการฝึกสอนนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างยิ่งมามากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นนาบีเกอิตา ทาคุมิ มินามิโนะ และแพทสันดากาดังนั้นมันมีนักเตะหลายคนมากๆที่เคยลงเล่นให้กับเรดบูลซัลซ์บวกในออสเตรียบุนเดสลีกาจากนั้นก็ได้ย้ายไปพรีเมียร์ลีกสตูเบอร์กล่าว ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมผ่านประสบการณ์กับนักเตะที่มีพรสวรรค์มามากมายหลายคน แต่ผมสามารถบอกได้เลยเช่นเดียวกันว่าโดมินิค โซบอสไลคือคนที่สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากที่สุด ผมคิดว่าบางครั้งการวางหมากสำหรับเกมการแข่งขันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะเขาเป็นนักเตะที่ต้องการอิสระในการเล่น เขาต้องการพื้นที่ว่างให้กับตัวเองในการแสดงให้เห็นถึงทิศทางที่มีความพิเศษของเขา เขาทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นในตอนนี้ลิเวอร์พูลจะกลายมาเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญยิ่งสำหรับทั้งตัวของนักเตะและสโมสรเองด้วย เราได้เห็นศักยภาพในตัวของเขากันมาแล้ว แต่สิ่งที่ผมจำได้แบบไม่เคยลืมเลือนเลยก็คือ แม้แต่ในวันหยุดเราก็ยังได้เห็นเขาอยู่ในสนามเสมอ เข้ามาซ้อมในวันหยุดด้วย ตอนนั้นผมอยู่ที่ออฟฟิศของผม ผมเห็นเขาอยู่ที่ด้านนอก เข้ามาซ้อมลูกเตะมุมและยิงฟรีคิก แถมยังทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ผมคิดว่านอกจากพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวของเขาแล้ว เราก็ได้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่สูงยิ่ง ดังนั้นเมื่อสองสิ่งนี้มาอยู่รวมกัน มันเลยเป็นการส่งเสริมพรสวรรค์ของเขาให้ก้าวกระโดดขึ้นไป แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ